บ้านหมู่ 15ค่ะ มาแชร์ร่วมนั่งช่วยกันนะคะ บริจาคมาเยอะๆ โอ้ย แรกวัดกูเนี่ย เอาเหล้ามาเยอะๆนะคะ ไม่ต้องเอาน้ำขวดนะคะ คนกินเหล้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพัฒนาหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวสิ
นี่มันไม่ใช่หมาเนาะ เชียงดงแบบนี้เลย
เหมือนเทียงโดงทำบุญจะเอิงจังเลย
ใครเป็นไฟแช็กอะ ฮะ
หาเย็นเองเนี่ย พัฒนาหมู่บ้านนะคะวันนี้
บ้านหมู่ 15ค่ะ มาแชร์ร่วมนั่งช่วยกันนะคะ บริจาคมาเยอะๆ โอ้ย แรกวัดกูเนี่ย เอาเหล้ามาเยอะๆนะคะ ไม่ต้องเอาน้ำขวดนะคะ คนกินเหล้า
ของสังคม
เออ สร้างภาพของสังคม
ส่งให้ไอริสดูด้วยเด้อ เออ นั่นแหละ ทำไมตลก ตลก ยายก็พูดตลกอะไรของ ฮัลโหล วันนี้ทำความสะอาดหมู่ 15นะคะ พัฒนาหมู่บ้านค่ะ พวกพี่น้องช่วยกันร่วมมือช่วยกันนะคะ
นางแบบ แม่แรงประจำบ้านนะคะ แม่แรงประจำบ้าน
โอ้ยังไม่ได้รูปเลยอีกน้อยยืนก่อน
ไม่ได้ทำอะไรกินแต่ของ
เออ
กินแต่ของเขาอย่างเดียว
สวยไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ซื้อไม้กวาดโชว์หน้า
หรอ
ถ่ายวิดีโอดิถ่าย
จะได้เล่าว่า
นี่จะได้เรา
กินเหล้าที่ไหน
นู่นหันไปนู่นเขาสร้างภาพกันเลย
เจ้าแม่นะคะเนี่ยเป็นทมบนะคะ
สวยมีผัว100 คน
หัวร้อยคน